สวัสดีครับผมพี่น้องปองปายสุภูสุขครับสวัสดี FC ทุกทุกท่านครับผม สวัสดีอยู่ที่โกดังอุบลสันต์ซาวด์ 1997 ครับ บรรยากาศเงียบเหงาในจังหน่อยงานการบ่มีครับนะนี่ นะครับ วงเสียงอีสานนะครับ ก็ได้ยกเลิกงานอยู่แถวกรุงเทพแถว เพราะว่า เกิดแผ่นดินไหวนะครับในกรุงเทพเฮา นะครับตึกถล่มสูญเสีย พนักงานก่อสร้างไปโอ้หลายเติบอยู่เลยครับเนาะ มีแต่คนบาดเจ็บคนเสียชีวิตครับ โอ้นะครับงานการก็ต้องยกเลิกเป็นธรรมดาในกรุงเทพกรุงไทยนะครับบ่สามารถจัดงาน ในเรื่องไหนเนาะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้กับ ผู้คนประสบ ภัยประสบอุบัติเหตุเนาะครับเนาะโอ้ สิ่งที่เฮาบ่อยากให้มันเกิดครับแต่ครับ เกิดขึ้นกับภัยธรรมชาตินะครับ ก็คาดการณ์ไว้บ่ได้เนาะครับเนาะแบบนี้ อ้าวจังไดก็ สู้ๆกันต่อไปครับสำหรับผู้ใดอยู่ผู้ใด อยู่ก็สู้กันต่อไปเนาะครับเนาะ จะได้ก็ฝากไว้คือเก่าครับสำหรับอุบลสันต์ซาวด์ 1997 กับเวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์ครับผมคน ทีมงานเฮา ซ่อมแซมขอบคุณรักก็ต้องซ่อมตู้ มันต้องซ่อมได้บ่ท่าได้ถ้าแก้ซ่อม บ่เป็นท่าเด้ จากความได้ทีมงาน ต้องซ่อมเป็นธรรมดา ของบ่ดีของพังก็ซ่อมครับ เห็นแล้วก็ฝากไว้แน่อุบลสันต์ซาวด์นะครับ เวทีเครื่องเสียงรถแห่ภาพยนตร์ มีไว้บริการครับช่วงนี้เงียบครับงานบ่มีนะครับเด้อพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ งดออกงานก่อนเป็นกำลังใจให้ผู้ประสบภัยครับครับผม ก็หดหู่เป็นธรรมดาเนาะครับเนาะให้เป็นญาติพี่น้องครับผม นะครับ งานในเรื่องในกรุงเทพก็ บ่สมควรจัดครับเพราะว่ามันก็ เนาะ ก็เห็นใจผู้เป็นประสบภัย แล้วอุบลสันต์ซาวด์เขาร่วมกับเสียงอีสานเพิ่นก็เข้าโกดังครับพัก หลายมื้อเติบอยู่ดอกพุ่นน่ะเอา จนเขาให้มีการมีงานจัดการจัดงานแถวกรุงเทพกรุงไทยได้เนาะครับเนาะ แถวบ้านนอกอีสานเฮาก็บ่ปานใดก็พอมีงานมีการได้อยู่ แถวกรุงเทพเกิด ประสบภัยนะครับเพิ่นตึกถล่มนะครับเนาะ ก็จะได้ก็ เป็นกำลังใจให้ ทุกคนเด้อครับเด้อสู้ๆกันต่อไปครับผม นี่ทีมงานเฮาขนาดทีมงานเฮาบ่มีงานให้กันก็ต้องสู้ครับ สู้ไปด้วยกันครับผม คนไทยเฮาไม่ทอดทิ้งกันครับเป็นกำลังใจให้กัน ซึ่งกันและกันนะครับ มีหยังที่พอช่วยเหลือกันได้ก็ต้องช่วยกันไปครับผม นะครับ ผมก็ มางานหลายเติบกับเป็นอาทิตย์พุ่นละ นะครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปถ่าย บริเวณโกดังเฮานี่แหละครับผม พอได้บ่ได้มีงานมีการเนาะครับผม เบิ่ง ความเคลื่อนไหวครับ เบิ่งสถานการณ์ในโกดัง เป็นอยู่จั่งใดกัน ผู้ใด พักอยู่นี่ก็นอนอยู่นี่ ผู้ใดอยู่ทางอื่นมานอน ไปทำงานเครื่องเสียงก็นอนพักอยู่นี่ ผู้ใดมีบ้านมีช่องก็อยู่แถวนี้ก็ อยู่บ้านนะครับ คือบ้านผมก็อยู่ข้างหน้านะครับ ทางเข้าให้เองบ่ไกล บ่ไกล ติดกันเลยครับ นี่แนมไปก็เห็นแต่หลังคา นี่ครับ บริเวณโกดังอุบลสันต์ซาวด์นะครับ เงียบเหงาเสียเหลือเกิน ช่วงนี้งานไม่มี มีแต่งานซ่อมครับผม ผลทีมงานก็ซ่อมแซมกันไป จั่งใดก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านครับผมที่รับชมคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามสันต์ซาวด์ ชาแนลครับผม คลิปนี้ไว้ส่ำนี้แล้วพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ